ไม่มีพระทั้งที่มีพระเต็มนะมาเลยเอาเข้ามามาเลยมา เอาละ มา พูดถึงบารมีของหลวงพ่อสำราญ พูดถึงบารมีของหลวงพ่อสำราญยังไม่จบเลยเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยบารมีของท่านเห็นประจักษ์ต่อหน้าต่อตานี่แหละ ขอขอบคุณอนุโมทนากับหลวงพ่อสังวาลพร้อมครับบริษัททั้งหลายด้วยในเวลานี้ด้วยทั่วหน้ากันนะเอาสาธุ113 บาท113 บาทนู่นมันก็เกือบ2 กิโลแล้วนะ113 บาทแล้วพอใจ อันนี้ก็ไม่ใช่เล่นนี่นู่นเห็นไหมเราดูสิเนี่ยนู่นอยู่ข้างบนมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ข้างบนด้วยหลวงตาบัวก็แอบอยู่นั่นด้วยนั่น <laughs> หลวงตาบัวนี่เป็นกองแอบเนี่ย นี่หลวงตาบัวนี่เป็นกองแอบไปที่ไหนแอบทั่วประเทศไทยแอบไปหมดหลวงตาบัวนะ ขอขอบคุณ เนี่ยนู่นอ่ะ ไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะนี่นะ ทีนี้จะให้ศีลให้พร วันนี้ก็พอดีเทศจบกองบุญกองกุศลของท่านก็มาพอดีเลย เอาละเอาไปสบายสบาย